นั่นนกเหรอ เครื่องบินต่างหาก สิ่งที่บินได้มีหลากรูปร่างและขนาด ใช้พลังงานแตกต่างกัน อย่าง Airbus เอ สามแปดศูนย์ เครื่องบินเจ็ตสองที่นั่ง มีขนาดใหญ่มาก จนสามารถจุผู้โดยสารชั้นประหยัดได้ แปดร้อยห้าสิบสาม คน เท่ากับจำนวนผู้โดยสารรถแท็กซี่นิวยอร์ก สองร้อยสิบสาม คัน มันยังมีช่วงบินที่ไกลมาก สามารถบินจากแวนคูเวอร์ไปยังเพิร์ธในออสเตรเลีย โดยไม่หยุดพัก คิดเป็นระยะทาง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย กิโลเมตร แต่กระนั้น เอ สามแปดศูนย์ ยังเป็นแค่ลูกสุนัขเมื่อเทียบกับ Antonov สองสองห้า ซึ่งเป็นเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลก รัสเซียสร้างขึ้นเพื่อขนส่งยานอวกาศไปยังฐานปล่อยในไซบีเรีย เจ้ายักษ์ใหญ่นี้มีความยาวช่วงปีก เก้าสิบสี่ เมตร เกือบเท่าสนามฟุตบอล สามารถบรรทุกน้ำหนัก สองร้อยห้าสิบเอ็ด ตัน หรือเท่ากับยานโคจรสามลำ ส่วนเครื่องบินอื่น พยายามทำตัวไม่ให้เป็นที่น่าสนใจ เช่น Polecat มันมีช่วงปีก สามสิบ เมตร และไม่มีส่วนหาง จนดูเหมือนเครื่องที่มีแต่ปีก แบบเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดเล็ก บี สอง แต่เครื่องบินสอดแนมนี้ไม่มีคนขับ มันบังคับด้วยรีโมทคอนโทรล และถูกออกแบบมาให้หลบหลีกและพรางตัวที่ความสูง หนึ่งหมื่น ฟุต หรือสองเท่าของระดับการบินปกติ เพื่อให้เรดาร์ตรวจจับไม่ได้ เครื่อง Polecat จึงสร้างจากวัสดุสังเคราะห์ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แทนการใช้เหล็ก และประกอบกันด้วยการยึดติดชนิดพิเศษ แทนการใช้น็อต เครื่องไร้คนขับสามารถบินเลียบพื้น ตำรวจในลอนดอนอังกฤษกำลังทดลองใช้เครื่องบินจิ๋วขนาดสี่ใบพัด ขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่ สามารถสอดแนมได้จากความสูง หนึ่งร้อย เมตร ซึ่งคนบนพื้นดินแทบจะไม่สังเกต ส่วนเครื่องบินขนส่งอีริกสันอาจพรางตัวไม่ได้ แต่มีประสิทธิภาพสูง สามารถบรรทุกเสาไฟฟ้าขนาดใหญ่ไปยังเขตภูเขาที่เข้าถึงลำบาก หรือบรรทุกดับเพลิง หนึ่งหมื่น ลิตร ไปดับไฟป่า ซึ่งเท่ากับปริมาณน้ำในอ่างเก็บขนาดใหญ่ ท่านนั่นยังไม่ทำให้คุณตื่นเต้นพอ ลองไปบินโคจรกันไหม ในปี สองพันเก้า บริษัท Virgin Galactic จะมีบริการเที่ยวบินไร้น้ำหนัก ซึ่งจะพาผู้โดยสารไปที่ความสูง หนึ่งแสน กิโลเมตรเหนือพื้นดิน เท่ากับ สองจุดห้า เท่าของความยาวเส้นศูนย์สูตร ราคาตั๋วน่ะเหรอ สองแสน เหรียญ จะรับรองการเดินทางที่สนุกสนาน คิดแล้วตกกิโลเมตรละ สอง เหรียญเท่านั้นเอง